วันนี้มี3เทคนิคง่ายๆครับที่เราจะมาแย่งบอลจากคู่ต่อสู้ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 เทคนิคง่ายๆที่จะแย่งบอลจากคู่ต่อสู้มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลย
วิธีที่หนึ่งนะคู่ต่อสู้เลี้ยงบอลมาเราจะทำลายจังหวะฟุตบอลคือยืนเท้านำเท้าตามข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้แล้วเราก็จะใช้เท้าข้างหนึ่งจิ้มบอลนี่คือการทำลายฟุตบอลครับจังหวะที่หนึ่งอันนี้คือท่าเตรียมครับย่อเท้านำเท้าตามซ้ายขวายืนด้วยปลายเท้าย่อเข่านิดหนึ่ง แล้วก็มองดูบอลตามองดูบอลจังหวะเขาเลี้ยงมาปุ๊บแล้วก็จิ้มนี่คือการทำลายช็อตแรกทำลายเกมได้ก็ตั้งใหม่นี่คือจังหวะที่หนึ่ง วิธีที่สองคือเราต้องแย่งบอลจากเขามาโดยใช้ตัวเราบังซึ่งจะใช้ส่วนหนาในการบังบอลตัวนี้เราจะไม่ทำลายฟุตบอลแล้วเราต้องเอาบอลมาครองเท้านำเท้าตามย่อปลายเท้า footwork ตลอดมองที่บอลแต่ทีนี้เราไม่จิ้มเราไม่ทำลายบอลแล้วเราจะเอาบอลเข้ามาครองด้วยการ tag ส่วนหนาคือขาด้านซ้ายและด้านขวาเราจะเกี่ยวบอล เทคนิคจังหวะคือเท้านำเท้าตาม ไม่ยืนขาตายจังหวะคู่ต่อสู้ปล่อยบอลออกจากขาปุ๊บแล้วก็ใช้ส่วนหนาเข้าไปเบียดบังแล้วก็เอาเท้าอีกข้างหนึ่งเอาบอลเข้ามาไว้ในการครอบครองของเรา เทคนิคที่3มันค่อนข้างจะยากหน่อยคือมันต้องไปเหยียบเอาบอลออกมาจากคู่ต่อสู้เลยเราวิ่งตีคู่มาเงี้ยจังหวะที่คู่ต่อสู้ปล่อยบอลออกจากเท้าห่างแล้วก็ใช้เท้าเราเกี่ยวมาเลยแล้วเราก็มาครอบครองบอลเลยเราจะวิ่งคู่สมมุติเราวิ่งคู่ปุ๊บ เราจะหยิบเราจะเขี่ยบอลออกมาครับกับเขา นี่คือการแย่งไม่ใช้ร่างกายเข้าไปเบียดค่อนข้างจะยากแต่มันทำได้ครับ สายตาต้องมองที่บอลครับแล้วก็ดูจังหวะคู่ต่อสู้เลี้ยงฟุตบอลเนี่ยติดเท้าไหม ถ้าติดเท้าแล้วก็ ชะลอเข้าไปเรื่อย delay ไปเรื่อยถอยหลัง footwork ไปเรื่อยถ้าเกิด speed มาตีคู่แล้วก็ speed ไปก่อนหาจังหวะคู่ต่อสู้เลี้ยงบอลเมื่อไหร่ที่คู่ต่อสู้เลี้ยงบอลห่างปุ๊บนั่นแหละครับคือจังหวะที่เราจะต้องเข้าไปแย่งบอลเพราะบอลมันห่างเท้าคู่ต่อสู้เราเข้าไปแย่งได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับโค้ชลิงนะครับ จากราชันฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับที่มาแชร์เทคนิควิธีการแย่งบอลแบบง่ายๆ 3 นาทีให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ แล้วก็